นี่นะครับ ปามานั่งเฝ้ามิ้นนะครับ เอ้ย บินไป เฮ้ยครับ บินเข้าป่านี่ครับ นี่ครับ บินเข้าโคสนานี่ครับ นี่นะครับ ตรงเขาเก้านี่นะครับ ป่ะ เฮาไปผ่อกั๋นเนาะ ผมจะมีเหรอครับ มาเซาะ 2-3 วันแล้วนะครับ เซาะบ่ปะนะ วันนี้ลองมาผ่อมันดู จะมีก่อ โอ้ย มิ่น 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 ไปผ่อกั๋นดูครับ มันบินมาได้นี่นะครับ โตยมันกิ๋นน้ำมาครับ ผ่อกั๋นดูครับ แต่มันบินตรงเข้านี่เลยนะครับ เนี่ยครับ บินตรงมาสนี่นะครับ บินตรงมาตี้โคเนี่ยครับ เซาะมา 2 วันแล้วครับ ยังเซาะบ่ปะเลย อ้าว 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 ปะโทโท มิ่นจะอี้ก็มีเนาะ นี่นะครับ อยู่ในโคนี่ครับ เอาไม้เคี้ยวกั๋น นี่ว่ะ นี่ครับ ฮังมัน ไม้แย่กั๋นครับ มีไข่ก่อ ตั๋วอ่อนก่อ โอ้ ไข่ห่างไปแล้วนี่ มาครับ จัดก๋านเลยครับ ดุเอาละครับ เตรียมอุปกรณ์กั๋นครับ มา ได้อุปกรณ์แล้วนะครับ นี่ครับ เฮาใจ๊เปิงเป้าเหมือนเดิมครับ ไฟแช็กกั๋นไกลได้กิ่งเหี่ยวจบละ เอามิ่น เอามิ่นนี่ง่ายครับ ง่ายกว่าเอาผึ้งครับ ไป ลุยเลยครับ ดุแก่กะ ดุแก่ก็ต้องเจอจี้นะครับ มันจะมีอย่างดุกว่าคนครับ อยู่แค่กันละ ตัว 3 วันบ่ได้ผ่อเก้านี่ครับ มันจ้าเยอะนะครับ มันจะตัดกิ่งอื่นนะครับ ใกล้เคียงแล้วครับ ได้แล้วครับ โอ้ ไข่ก็เหมาะแล้วครับ หัวน้ำก็น่าจะดีอยู่นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ง่ายๆ ครับ โอ้ หัวน้ำปิดต๋าจัดงามครับ หัวน้ำหนักด้วยครับ มาครับ พอๆ กันด้วยครับ เอาตั๋วออกก่อนเนาะ โอ้ ได้อยู่ครับ ถือว่างามอยู่ครับ หมู่อี้ก็โอเคครับ เพาะแห้งแก่นะ จะพุดแท้นะ